สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรที่รักทั้งทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมลุงตี๋วิถีชาวไร่ อีกเช่นเคยครับคลิปนี้จะพา เพื่อนๆ FC ทั้งหลายมาดูชมสวนดอกไม้ไอสวนมะม่วงครับผมพูดผิดขออภัยสวนมะม่วง เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ผสมกับโชคอนันต์ครับเจ้าของไร่ไปไหนเนาะนี่ ครับอยู่ได้กันโอ้ดูประตุ้มอ้าวประตุ้มสวัสดีครับ
เดินดูนั่นดิมันกำลังออกหน่วยอ่ะ
อ้าว โอ้ทำไมมันดกเหรอ
เพิ่งเริ่มออก
เนาะโอ้อย่างงามใช่อะไรนี่น่ะ
โอ้ยก็ใช่น้ำส้มควันถ่านที่เผาถ่านนี่แหละที่มันยดมันย่อยลงใส่ถังใส่แกลลอนน่ะแล้วก็ฉีด
นี่ โอ้ที่เขาเผาถ่านเอาน้ำมันน่ะนี่
นั่นดิน้ำมันที่ยดลงติ้งติ้งติ้งอ่ะ
โอ้ครับครับครับ
ไม่อยากใช้ลงทุนมากไงเพราะว่าเราทำแบบ
เนาะอย่างดกเลยตรงไหนเห็นหน่วยใหญ่ๆเนาะนี่โอ้นี่ติดหน่วยใหญ่แล้วครับพี่น้อง
ชาวบ้านธรรมดา น้ำก็ลด ใบ ตกลงมาเราก็กวาดใส่โคนใส่ไอไปอะไรไป
อ๋อนี่เนาะนี่เนาะ
ไม่ต้อง
ทำอย่างนี้เนาะ
นั่นดิไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรมากให้ดีมันชุ่มนะน้ำก็ไหลลาดมามันก็
เอาไว้ให้ดินมันชุ่มเนาะ
ใบมันก็เปื่อยเป็นปุ๋ยพอดี
เอ๊ะน้ำที่มาติดแผงไว้นี่ดีไปเลยตอนนี้คือไปอะไรฮะ
โอ้ดีแล้วไหลเป็นโคกน้ำมาหน่อย
นี่
<laughs> ลงบ่อ
มันอยู่ไกลเนาะ
หมุนใส่อ้อยหมุนใส่มะม่วงมันเทศกระปุก
ครับครับเอา โอ้นี่เดี๋ยวมาดูทั้งนี้ครับพี่น้อง เฮ้ย ตุ้มไก่พาชมสวนแกโอ้อย่างงามเลย ครับผม
หน่วยย่อยเป็นดิน
สวยครับ นี่ความชุ่มชื้นมีครับนี่พอแกติดแผงโซลาร์เซลล์ ติดแผงโซลาร์เซลล์ก็ปล่อยน้ำไม่เปลืองน้ำมัน
ลองลุงตีเนี่ยที่ไหนที่ใครก็ล่ะ
ครับนี่พามาดูครับนี่แหละครับ ขายปีนึงนี่ได้จักบาทเนาะนี่เนาะ ประมาณเฉลี่ย
ก็ได้เฉลี่ยประมาณ โอ้ก็พอได้ใช้อยู่ พอได้ใช้ก็ <laughs> พอได้ใช้ก็
<laughs> จักแสน
หลักแสนหลักแสนนะจ๊ะ
หลักแสน
หลักแสนเดี๋ยวมันก็แล้วแต่ปีปีไหนมันนั่นก็บำรุงดีก็ได้หลายปีไหน
นี่ เนาะปี
แล้วเองบำรุงได้อ่ะ
ครับ
ปีนี้ก็น่าคิดคือเพราะว่าน้ำมันที่แข็งแล้วน้ำมันไหลตลอดไง
เนาะดินมันชุ่ม
ของที่ใบนี่เราเวลาหวานเราก็กวาดใส่โคน
หลักแสนนี่ก็จีหลายแสนอยู่ดินี่ดูเร็วนี่โอ้ยอย่างดกเลย นี่ก็ที่ต้องห่ออีกไหมนี่ไอ้น้ำดอกไม้นี่
ห่อเนี้ยห่อแล้วจะมันสวยแล้วจะมีพ่อค้าน่ะมารับก็สวนเลยถ้าเราไม่ห่อน่ะมัน
ห่อนี่ โอ้ ขาย
พ่อค้าเขา
มะ ไอ้ มะม่วงที่เองห่อนี่ขายกิโลเท่าไหร่
ส่งก็สวนถึงสวนนี่เลยมันโต ส่งราคาส่งนะถ้าเอาลักร้อยลักตันน่ะเขาจะไม่รับเป็นที่ละตันสองตันเนี่ย20
20
นี่คือพูดแบบ
โอ้
ตรงๆเลย
เอาหลายๆตันเลยเนาะ
หลายตัน
ถ้าเป็นกิโลเหรอ
ถ้าเป็นกิโลนี่ก็เทมาซื้อกินลำบานเองนี่ก็ มันก็หลายบาทกว่านี้แหละ
นี่ถึง50 บาทไหม
3 โล100ไม่ถึง
นี่สาโอ 3 โลร้อย
3โล 100 โล 25 ไปงี้น่ะแล้วแต่มันลูกสวยไม่สวย
โอ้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  หรืออยู่ที่ช่วงราคาอีกเนาะ
อยู่ช่วงราคารายแรกนี่หลายบาทอยู่ 40 50
โอ้ โอ้แรกๆใหม่ๆนี่ยังไม่พอกินกันนี่ก็ประมาณสัก50 บาทเนี่ยเนาะ
ประมาณ50
เออเออ
ก็ได้ไปเรื่อยๆ
โอ้ครับเนาะพี่น้องดูเสื้อนาสะหวนแกนั่นน่ะ
อันนี้มันน้ำดอกไม้
อืม
ม่วงน้ำเบอร์4น้ำเขียว
น้ำดอกไม้เบอร์สี่โอ้เบอร์สี่ม่วงเขียว
น้ำเขียวเบอร์ 4 น้ำเขียวเบอร์ 4แต่สีทองนี่ไม่มีหรอกในสวนมีแต่เบอร์4เบอร์ 4ก็มันกรอบอร่อยอย่างเงี้ย
ม่วง เออโอ้โอ้ อืม
อร่อย
สวยสวยโอ้อย่างสวยครับ
เนี่ยน้ำ
ครับผม
มีตลอดเพราะว่า
ใครที่สนใจที่จะมา อยาก รู้วิธีการทำนี่ ก็โทรสอบถามได้เนาะประตุ้มเนาะ
ได้
โอ้
ทำ ผู้หญิงก็ทำได้ไม่ต้องผู้ชายไงเนี่ยทำงูปลาป๋า
เนาะ ทำงูป่าใครก็ทำได้
มันก็ตรงไหนก็มีน้ำ
ครับ
ลุงสีนี่แหละมาทำแผงโซลาร์เซลล์ให้ก็เลยน่าจะดีน่าจะดีกว่าทุกปีแหละทุกหน่วยเนี่ย
อืม
อาจจะดีกว่าทุกปีแหละ
อืม ครับครับหน่วยที่สวยครับกำลังติดหน่วยกำลังติดหน่วย
โอ้สนุก
เพื่อนๆโอ้ ครับ อืมหน่วยยังสวยครับผม อืม เอาเมื่อก่อนนี่ที่ว่างๆตรงนี้คือปลูกผักปลูกอะไรหึ
ปลูกผักนะลูก
โอ้ยึดมีผักที่ก่อนนี่
ปลูกผักตอนนี้ผักดินไว้ก่อน้
โอ
ทีนี้ทางโน้นก็ใส่อ้อยน้ำยศแต่มัน
จักไร่เนื้อที่จักไร่มะม่วงถึง5 ไร่ไหม
10 ไร่
10 ไร่10 ไร่ถ้าราคาดีๆก็ตกเป็นล้านนั่นดีเนาะ
โอ้
<laughs> โอ้หน่วยสวยครับพี่น้อง
แล้วแต่ปีแล้วแต่ปีไหนถ้าเราทำได้ไม่ได้
เนี่ยแต่ปี นี่พามาชมสวนแกครับนี่ที่วางๆนี่
อยากทำแผงโซลาร์เซลล์มาทำให้ก็สะดวก
แกก็ปลูก เนาะ โอ้แกมีน้ำแกมีอะไรนี่
สีมาทำให้
พอแล้วติดแผงโซลาร์เซลล์ให้เนี่ยต้นนี้ก็ดกจริงๆครับ
ทำตามภาษา
ตามภาษาสาวโสดเนาะ
สาวสวย
นี่ครับโคกหนองนาแกะบ่อสระน้ำติดกักเก็บน้ำไว้ครับ
น้ำก็เต็มตลอด
ที่เอาไว้ใช้ ไว้กินเอาไว้ ใช้กันในการเกษตรฝั่งนู้นจะเป็นการปลูกอ้อยครับ ปลูกอ้อยเพราะว่าแกจะเป็นทำเกี่ยวกับเกษตรผสมผสานครับ รายได้ปีหนึ่งก็ รู้สึกว่าไม่บอกเป็นตัวเลขว่าแต่หลักแสนก็หลายแสนนั่นแกอยู่ เพราะผมก็ เคยพาเขามาซื้อพา เอาไปส่งให้แกอยู่เหมือนกันนะครับ นี่มีกล้วยครับของแกเนี่ยจะมีทุกอย่างเลย มีแต่ของสวยๆครับ ในบ่อจะมีพวกผักบุ้งพวกอะไรนี่มีปลาก็มี เลี้ยงปลารู้สึกว่า
ขอ
ปลานี่ก็ไม่ต้องซื้อเขากินดี
กินปลาในปลา
มีหลายอย่างอยู่ด้วยน้องปลานี่
หลายหลายชนิดเนี่ย
นี่ครับ คนไหนสนใจก็โทรมาสอบถาม ป้าตุ้มได้ที่เบอร์บอกเบอร์เขา เบอร์เจ้าของเบอร์แกแต่ดิ <laughs> เบอร์เจ้าของสวนเขาจะ
เจ้าของสวนจำเบอร์ไม่ได้บอกเบอร์ลุงตี๋นี่แหละสอบถามลุงตี
แก เจ้าของสวนจำเบอร์ไม่ได้ใบแก
อายุมาก
<laughs> โอ้ยครับ เอาอย่างนี้เนาะเพื่อนๆ FC พี่น้องทั้งหลาย เจ้าของสวนจำเบอร์ไม่ได้ใครอยากมาเยี่ยมชมสวนป้าตุ้มนะครับเกษตรผสมผสานรายได้หลัก
ดูตรงนี้ดูลูก
เกือบ รายได้หลักเกือบล้านล่ะครับหลักเป็นแสนว่างั้นแกไม่บอกดอกแต่ว่าผมน่ะรู้อยู่ว่าแกได้ หลายแสนอยู่ปีนึงครับ
ตอนนั่นหน่อยมันจะออกมาลูกแล้วเราก็จะห่อ
อืม
ลูกประมาณจะ3 นิ้วอ่ะเราก็จะห่อแล้วผิวมันจะสวยพอบ่มมามันก็เป็นสีเหลืองทองเลย
อ่า อ่า
ไม่แพ้กับมะม่วงน้ำสีทองหรอกเนี่ย
อ่าครับครับครับ
น้ำเขียวเบอร์ 4เนี่ยเราห่อแล้วผิวมันจะสวยมาก
โอเค อืม
สวยจน
เวลาห่อนี่ต้องเด็ดออกได้เนาะ
ลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์เราก็เด็ดออกเอาตัวหน่อยที่มันสมบูรณ์
อืม อืม
ลูกมันจะได้ใหญ่ถ้าห่อหลายลูกมันจะไม่ใหญ่ไง ตอนนี้ยังไม่ใหญ่ห่อไม่ได้ต้องใหญ่เท่าไข่ไก่ก่อน
อ่า
เท่าไข่ไก่เราก็เริ่มห่อ
เนี่ยเนาะห่อประมาณเนี่ยเนาะ
ใหญ่กว่านี้
โอ้ใหญ่กว่านี้นี่
เท่าไข่ไก่นั่นดิ
โอ้เท่าไข่ไก่เนี่ยขนาดนี้ก็ยังห่อไม่ได้ใช่ไหม
นี่ยังไม่เท่ายังไม่ได้ยังไม่ห่อได้
โอเคโอเค
เดี๋ยวจะมีอีก
ครับครับเอา
หลายวัน
ครับใครสนใจก็ โทรมาสอบถามนะครับโทรมาคุยหรือว่าโทรมาหาลุงตี๋นี่ก็ได้เพราะว่าถ้าอยากมาเยี่ยมมาชมสวนแกเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาครับ เบอร์ของลุงตี๋ก็ 0935274149 ครับโทรปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับไม่ว่าเรื่องการเกษตรเรื่องโซลาร์เซลล์ครับ โทรปรึกษาได้เลยครับ ตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ผมกับป้าตุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้องใหม่ด้วยนะครับครับสวัสดีครับผม